สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม 2563 ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 12 สิงหาคมนะคะสำหรับดวงความรักคลิปนี้นะคะ จะแบ่งการทำนายออกเป็นความรัก 3 สถานะด้วยกัน ทั้งคนโสด คนมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ยังคุยๆหรือว่ายังไม่ชัดเจน ก็ลองเลือกฟังกันได้จาก Time Stamp ได้เลยนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ และหากใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง Line ID hui.srivorarak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงความรักชาวกรกฎในช่วงเดือนสิงหานี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงความรักชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่นะ คนโสดมาเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูนะ ดูกันชาวกรกฎที่ยังโสดอยู่นะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ แล้วก็The World นะคะนะในขณะที่โอกาสที่จะเข้ามาที่เป็นไปได้ใน Eight of Cups นะคะ Eight of Wands นะคะนะ มาเริ่มกันที่ตัวคุณก่อน ดวงเดือนนี้นะคะเรื่องของความรักเนี่ยน่าจะทำเอาเครียดอยู่พอสมควรเลยทีเดียว มีโอกาสที่คุณอาจจะค่อนข้างรู้สึกหลอนๆหรือรู้สึกแบบว่า ไม่แน่ใจรู้สึกแบบกังวล มีความวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอีกนัยนึงก็คือความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะนะความทุกข์ความเศร้านะตลอดมาตั้งอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณก็ยังไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังนะคะ แต่ถามว่าคุณจะสามารถปลดเปลื้องมันออกไปได้ไหมเนี่ยปัจจุบันนี้อาจารย์ก็มองว่า มันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นอยู่ดีอะนะแต่ว่าดูสถานการณ์ดูทรงแล้วน่าจะกำลังจะใกล้จะถึงเวลาแล้วแหละนะคะ ถามว่าจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่ๆ หรืออะไรยังไงบ้างไหมนะคะ Eight of Cups นะคะ Eight of Wands นะ น่าจะเป็นคนเก่าๆนะที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งนะคะหรือว่าคนในอดีตของคุณเนี่ยยังวอแววอแววนเวียนไปมานะคะยังไม่ออกจากชีวิตของคุณไปได้ง่ายๆนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาจู่ๆก็ พัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะคนที่เลิกกันไปนะคะมีโอกาสที่จะเหมือนกับแบบจู่ๆแบบทักกลับมาปุ๊บปั๊บก็กลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งหรือกลับไปแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่มันงงงงัวเงียซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะทีนี้เนี่ยแต่ถามว่าสถานการณ์ความรักโดยรวมของคุณชาวกรกฎในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะของคุณมันเป็นไพ่เดทนะคะนะแล้วก็เนี่ย Page of Wands นะคะนะดูเหมือนว่ามันก็ไม่น่าที่จะไปได้ไกลอะไรไปกว่าเดิมมากนักนะคะนะถ้าคุณมีความสัมพันธ์นะคะหรือว่าแบบเคยคุยกับใครอะไรยังไงกับคนเก่ากับคนปัจจุบันที่บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องแบบคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมาถึงจุดจบแล้วอะนะในเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็มันน่าจะมีคนอื่นนะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญด้วยนะอาจจะเป็นคนใหม่ของเขานะอาจารย์มองนะคะที่จะเข้ามากระตุ้นให้คุณทั้งคู่เนี่ยคือแยกจากกันจบกันได้แบบจริงๆจังๆสักทีอะนะคะ ก็โอเคแม้ว่าจะโสดอยู่นะแต่ความสัมพันธ์เก่าๆหรือความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในใจของคุณเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกปั่นป่วนวุ่นวายไม่น้อยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะโอเคเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วชาวราศีกรกฎนะคะสิงหานี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ฝั่งตัวคุณนะคะ Two of Pentacles นะคะ ทีนี้ฝั่งแฟนคุณ The Justice นะคะ Ten of Cups สรุปเรื่องของความรักคนมีแฟนแล้ว Seven of Swords Three of Swords ว้าว ต้องบอกว่า คุณทุกนะสถานการณ์ความรู้สึกปัจจุบันที่คุณมีกับแฟนนะคะคุณอาจจะค่อนข้างรู้สึกรำคาญยังไงชอบกลอยู่อะนะคะแล้วก็ มันเป็นทั้งความรำคาญมันเป็นทั้งความรู้สึกดีใจพออกพอใจนะคะปะปนสะสมปนเปกันนะคะนะดูเหมือนว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ทำไมไพ่ถ้วยมันไม่ขึ้นที่ฝั่งคุณก็ไม่รู้นะแต่มันไปขึ้นที่ฝั่งแฟนคุณฝั่งคนรักของคุณน่ะนะคะ Justice กับTen of Cups แบบนี้นะคะมีโอกาสที่เขาจะมาขอคุณแต่งงาน หรือว่าขอคุณนะมีพันธะอะไรที่มันชัดเจนอาจจะเป็นลักษณะของการแบบไปไหว้พ่อไหว้แม่ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะหรือว่าจัดงานแต่งงานสร้างเรือนหอหรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันที่มันมีความชัดเจนหรือว่าซื้อบ้านแล้วหุ้นกันเป็นแบบบ้านชื่อเดียวกันอะไรทำนองเนี้ยนะคะเข้ามาด้วยนะ มันตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบเป็นกังวลอยู่พอสมควร แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องของเงินทองเรื่องของค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่ค่อยพอมันชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะนะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าคุณไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำตรงนี้นะขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกเสียหน้านะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ Seven of Swords กับ Three of Swords เนี่ยมีโอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะไปทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ หรือว่ามีความลับแล้วไม่เปิดเผยนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทอง เรื่องของการกู้ยืมเงินอะไรพวกนี้นะคะ แล้วสุดท้ายในเดือนนี้คุณน่าจะมีปากเสียงกันในครอบครัวหรือในทั้งสองฝ่ายอะนะคะ แล้วคุณแบบว่าคือเป็นปากเสียงกันที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะคะ Three of Swords แบบนี้นี่คือคำพูดคำจานี่ไม่ค่อยจะประหยัดคำเลยนะคะ คิดอะไรก็พูดนะคะ โมโหก็ด่าอะไรทำนองเนี้ยนะคะนะระวังด้วยความสัมพันธ์ของคุณเดือนนี้จะมีปัญหานะคะ มีอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นไปได้ด้วยว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจารย์มองว่า น่าจะเป็นฝ่ายคุณนะที่อาจจะมีคนอื่น หรืออาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยโป๊ะมันแตกอะ โป๊ะมันแตกขึ้นมานะคะ ตีกันแบบนัวเลยทีเดียวนะคะนะมีการทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งกันคือแบบตัดสินใจให้คนตัดสินใจเลยว่าจะเลือกใครจะอะไรยังไงกันแน่ อะไรทำนองเนี้ยนะคะ เกิดขึ้นมาด้วยนะ ก็โอเค ต่อกันเลยสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวคุณนะคะนะ King of Swords นะคะ Knight of Swords นะคะ ฝั่งเขาเนี่ยเป็น Eight of Swords แล้วก็ Knave of Wands นะคะนะอาจารย์มองว่าตัวคุณเนี่ยช่วงเดือนนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดหัวเสียกับเรื่องของความรักเรื่องของแบบว่าคนที่คุณคุยคนนี้ได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวอ่ะหงุดหงิดนะคะแล้วคุณก็หงุดหงิดจนกระทั่งถึงแบบเหมือนประมาณว่าไปคาดคั้นเขาไปลุกไล่เขาไปพยายามคือเรียกว่าพยายามสร้างสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะเพื่อให้เขาสนใจคุณมากขึ้นอ่ะนะคะบางครั้งคุณก็บีบบังคับเขาบางครั้งคุณก็กดดันแต่ในบางครั้งคุณก็ทำท่าเหมือนเย็นชาเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่อยู่แล้วว่าเธอจะเป็นยังไงอะไรทำนองนี้คือบางทีก็แกล้งหายไปบางทีก็แบบแกล้งไม่คุยแกล้งโมโหอะไรทำนองนี้คือคุณพยายามสร้างสถานการณ์นะบางทีบางครั้งมันมากเกินไปนะคะไพ่ดาบของคุณเนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างกดดันเขาเยอะนะเพราะว่าทางฝ่ายเขานะคะ Ace of Wands นะคะกับ Knave of Wands กับ Knave of Wands แบบเนี้ย อาจารย์มองว่าคนที่คุณคุยอยู่น่าจะมีพันธะมีอะไรพัวพันอยู่กับคนอื่นอยู่แล้วเขายังเลิกไม่ได้เขายังผละออกมาไม่ได้จริงๆถามว่าเขายังสนใจคุณอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอย่างเงี้ยเขายังสนใจคุณอยู่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมาคุยเนี่ยเขาก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะคะแม้ว่าบางครั้งคุณจะทำตัวแบบว่าคืองอนเขาอะคือทำตัวแข็งเป็นท่อนไม้เขาก็ยังคุยกับคุณอยู่นะคือเขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยคือมันมีความผ่อนคลายมันคุยกันแล้วสบายใจขึ้นแต่ดูท่าทางแล้วคุณก็เหมือนแบบคุณจะไม่ยอมเขาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาถึงบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้นะคะ Six of Pentacles นะคะ Three of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะคะที่มันมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจารย์มองว่ามันก็ยัง continue ต่อแบบนี้ต่อไปก่อนนะคะถ้าเขาเป็นฝ่ายที่แบบมีตัวเลือกเนี่ยเขาก็ยังถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้เขาต้องการความช่วยเหลือต้องการแบบเวลาจากเขาอะเขาก็มาให้คุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการเขาก็จะหันเวลาไปหันความสนใจของเขาอะไปให้อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันคือเขาพยายามเฉลี่ยความแคร์ความสนใจตรงนี้นะคะให้คนหลายๆคนนะคะทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเผชิญหน้ากันด้วยอาจารย์มองว่านี่ไม่ใช่การเผชิญหน้ากันระหว่างคุณ กับคนที่คุณคุยอยู่เท่านั้นแต่จะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างตัวบรรดาตัวเลือกทั้งหลายนะคะคุณอาจจะพยายามเปิดหน้าสู้นะคือมีเรื่องของการแบบโทรไปกดดันนะคะนะหรือแล้วอาจจะไปเม้นอะไรก็ตามใน Facebook นะคะหรือว่าพยายามไปแบบว่าเฮ้ยกดลงกดไลค์อะไรในแบบในไลน์โซเชียลในอะไรพวกเนี้ยนะคะทำให้แบบว่าผู้หญิงคนอื่นๆของเขารับรู้ว่าคุณน่ะมีตัวตนตรงนี้อยู่จริงๆ นะคะทีนี้เนี่ยถามว่า เขาจะระแวงคุณหรือว่าคือบอกว่าหรือว่าเขาจะกลัวคุณหรือว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยหงออะไรอย่างงี้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะ เขาก็ถือว่าเขาก็แน่เหมือนกันนะคะนะไม่เกี่ยวด้วยว่าใครจะมาคุยก่อนหรือใครจะมาคุยหลังนะคะเขาถือว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทางคุณคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะนะดังนั้นเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเดือนจะเป็นเดือนของการเผชิญหน้าเลยทีเดียวแล้วตัวกลางเนี่ยนะคะคือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะเขาจะทำอะไรไม่ได้มากนักทำได้แค่เหมือนพยายามคือประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปตลอดรอดฝั่งให้ได้อะคือเขาก็จะยังไม่เลือกใครนั่นเองนะคะเขายังอยากที่จะใช้เวลาคิดใช้เวลาที่ในเรื่องของแบบจัดการเคลียร์ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างก่อนนะคะ ก็โอเคนะคะจบไปแล้วสำหรับดวงความรักชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหานี้สนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาทาง LINE ID ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ